จ้าพี่น้อง มื้อนี้เล่นอยู่ อิหยังเกาะเอน
หือ
มื้อนี้เล่นอยู่ไสเกาะ
บ้านหนองหมี
บ้านหนองหมี ราศีสไลแม่นบ่
ราศีสไล
ราศีสไลบุญบั้งไฟพี่น้อง พบกับเสียงอีสานเรานะคะ มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องกับบรรยากาศ ฟ้าเปิดฟ้าแจ้งนะคะ มากับ สาวเอนสี ผู้รูปหล่อ นะคะ
มันคือแม่นก
<laughs> อ่าลูกนกก็สิคือนกตั่วเนาะ
คือลูกนกค่ะ
<laughs> มื้ออื่นเราไปไสเกาะเอ่ย
พรุ่งนี้ไป เอ่ออำเภอโนนสะอาดอุดร
เดินทางไปที่ อุดรธาเดินทางไกลอีกล่ะมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย
ไกลจักหน่อย ส่งค่าน้ำมันก็ส่งเด้อ บ่ได้หยังดอกปีนี้ ได้แต่ค่าโรงแรมกับค่าน้ำมัน
ป๊าดอีหลีเนาะ
<chuckles>
ค่าโรงแรมกับค่า
คือมันเป็นอั่น
น้ำมันพี่น้อง
มันเป็นการเดินสายน้อยน้อยก็จบเทอมจั่งซี้แหมพี่น้อง เลยบ่ เลยบ่อยากจองรถบัส เพราะว่าให้เด็กน้อยจองซะ
สละสละที่ให้เด็กน้อย
เออเพิ่นก็บ่ได้ว่าสิเหมาหลายคันกะด้อจั่งซี้นะ
อืม
ก็เลยให้เด็ก อั่น น้องน้องอยู่ เจ้าของก็ไปนำแม่บัวนี่แหล้ว
ไปนำกัน
เติมน้ำมันช่วยกัน
เติมน้ำมันช่วยกัน ขับรถช่วยกันพี่น้อง
ขับรถช่วยกัน หารสองทุกอย่าง
หารสองทุกอย่าง <laughs> ค่าที่พัก ค่าน้ำมันเนาะ
เออ
ค่าอยู่ค่ากิน
ค่าตัวเราก็หารสอง
<laughs> มื้ออื่นก็เดินทางไปโนนสะอาด อุดร บ่แม่นสามร้อยกว่าโล เกือบสี่ร้อยพู้นมั้ง
ถ้าไปกสิณก็ร้อยกว่าล่ะ ร้อยกว่าแล้วก็
จากนี้ไป
เออ ร้อยสี่สิบ
ก็ประมาณสามร้อยนี่แหละ
เออสามร้อย
จากนั้นนะคะ ไปต่อนครสวรรค์
จากนั้นก็ไกลอีกบ่
ฮะ
กุดชุมตั่ว
ฮะ
แล้วแล้วก็โง่มากุดชุมยโสอีก
ไม่ใช่ หลังจากโนนสะอาดมื้ออื่นแหม
แม่น แล้วโนนสะอาดแล้วก็ตีมากุดชุม
เดี๋ยวโนน เก้าโอ้ใช่
กุดชุม
กุดชุม
ยกด้วยนะ
อ้า เดินทางมางานยกพร้อม
เออ โอ้ย ขอกำลังใจนะพี่น้อง
นายหลาย
แห่งลำแห่งซบเซา
จำเป็นจำเป็น
ทองหยองก็จักไปไส
<laughs> อย่าไปถามหามันของนอกกาย มานั่งท่าร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นหม้อบ่ทันร้อนพี่น้อง
เนื้อทันเปื่อยพ่อว่าอยากเนื้อเปื่อย
เนื้อทันเปื่อย
จักแล้ว เพียงเห็นไอ้ขี่รถพ่วง
อันนี้หน้าสดไม่ได้ทาอะไรเลย เพราะว่าพักหน้าพี่น้อง
คือ คือขาวแท้
คนผู้ดีเก่า
น้ำแน่สิใส่กระติก
<laughs>
สาวแอนสีผู้ดีเก่า แต่กี้มัน เดี๋ยวนี้เป็นกะหรี่ใหม่
<chuckles> ค่ะพี่น้องฝากช่อง YouTube สาวบัวตูม รอรัก Channel แหน่เด้อพี่น้องเด้อ
ใจบ่เรียกข้างนี่
เข้าไปช่วยกดติดตามกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องนะคะ เดี๋ยวมีหยังก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ ก็สิไปกับสาว เอ็น ซี จั่งซี้ล่ะพี่น้องเนาะ
นั่นมันต้องสายง่ายไปฟังคุณแล้วเจ้าก็ง่ายมาฟังพี่
ถ้าแล้วกุดทุ่มก็สิได้ อั่น อั่น ไป อั่น ส่วนตัวเดะ ก็สิได้ไปหาป้า
ไปไส
ไปนครปฐม
เอารถไปใช่ไหม
เออ ไปนครปฐมก่อนแล้วก็จั่งสิมา
อ๋อ ไปเยี่ยม
มาลำ มาลำนครสวรรค์จั่งสิขึ้นมาอีสาน
แล้วก็ลาด้วยใช่ไหม
แล้วก็ลาสองวัน
ครับ เหตุจำเป็นนะคะ เอาพักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ